รถนะครับประมาณ10 ปีนะครับ10 ปีนะครับไม่ได้ดูสักทีนะครับเพราะว่า นี่จนขึ้นสนิมนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะนี่นะครับ สายไฟเขาใส่กันมานะครับคือสายตรงนี้ตอนที่ผมทดลองดูนะครับผมมาเทน้ำจากตรงขอบกระจกนะครับเทน้ำลงมามันก็จะไหลลงไปไฟท้าย พอน้ำลงมาตรงไฟท้ายมันไม่รู้มันยังไงนะครับมันก็จะมาออกตรงนี้นะครับ ตรงสายไฟแล้วมันก็จะมาตรงนี้ มันทำให้ตรงนี้ขึ้นสนิมนะครับ มันน่าเสียดายนะครับเพราะว่าเราก็10 ปีไม่เคยได้เปลี่ยนยางรถสักที นะครับบางทีฝนตกเราฉี่ไปจอดไว้นะครับน้ำมันก็ขังอยู่ข้างในนี้ ขังจนมันกินสนิมมันกินนะครับ สนิมกิน ทะลุนะครับอันนี้เป็นรูนะครับอันนี้เป็นรูของ ยางนะครับยางตัวนี้นะครับเป็นยางแบบยางดำๆนะ กินจนเหล็กทะลุนะครับตรงที่วางยาง ตอนแรกก็คิดว่า ตรงที่เขาเอา กาวอุดมานี่รั่วไม่ใช่นะครับพอเรามาเทน้ำลงไปนะครับ เราเทน้ำลงไปจากตรงนี้น้ำก็จะไหลลงมาจากมันจะขอบกระจกข้างหลังตรงนี้นะครับเนี่ย พอน้ำฝนไหลลงมา ปึ๊บปึ๊บน้ำมันจะมาออกที่สายไฟนะครับ ตอนที่น้ำออกนะสายไฟนะผมมันอยู่ข้างบนนะครับนี่สายไฟมันจะเข้าข้างบนตรงนี้ ผมก็เลยงัดออกมาดู มันบานเวลามีน้ำไหลลงไปมันก็ไปตกใส่มันก็ซึมออกมา ผมก็เลยหมุนนะครับหมุนสายไฟเส้นนี้ให้มันลงไปอยู่ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเราลองดูซิว่ามันจะไหลออกมา ถ้ามันไหลมันก็จะตกลงตรงนี้นะครับตกลงตรงนี้มันก็จะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาตรงนี้ไหลลงตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาเทนะครับ ผมก็จะมาทดลองดูนะครับนี่เอาน้ำมาเท ตรงนี้นะครับเทน้ำตอนนี้น้ำก็เริ่มไหลแล้ว ดูซิว่าจะมี สักหยดไหม ถ้าไม่มีสักหยดก็แสดงว่าผ่านนะครับ น้ำเป็นขวดแต่ก่อนนี้เทแค่นิดเดียว น้ำก็ ไหล หยดลงไปกองเต็มเลยนะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ทดลองดูนะครับนี่เทน้ำเทหมดขวดเลยนะครับ เทหมดขวดมันจะหยดลงไปสักหยดไหม นี่นะครับ นี่จะหมดขวดแล้ว น้ำก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับน้ำมันก็จะเข้าช่วงนี้ครับ นี่เทหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำกันว่ามีไหม นี่ เดี๋ยวเปิดแฟลช ไม่มีแล้วนะครับ นี่ที่จริงมันน้ำมันจะออกมาตรงนี้ คือ เขาใส่สาย ผิดนะใส่สายมาสายมันต้องไปอยู่ข้างล่างนะครับพอสายไปอยู่ข้างล่างแล้วมันน้ำช่องน้ำมันไหลลงมานะครับ ช่องน้ำมันไหลลงมามันก็จะเข้ามาข้างในไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราทำอย่างนี้มันจะรัด ช่วงบนดีนะครับช่วงล่างมันก็เข้าไม่ได้นะเพราะมันก็จะหยดลงไปข้างล่างเลยนะครับ นี่แหละครับง่ายๆบังตานะครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะไปซื้อกาวมานะครับไปซื้อกาวมาปะนะครับตอนแรกคิดว่าน้ำมันออกมาจากตรงนี้ แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่น้ำมันออกมาจาก สายไฟนะครับ สายไฟแล้วก็หยดไหลลงมานะครับตอนนี้หายแล้วนะครับเทน้ำลงไปขวดหนึ่งนะครับ เทน้ำลงไปขวดหนึ่งก็ไม่มีสักหยดนะครับ10 ปีเราก็ไม่เคยเปลี่ยนยางสักทีนะครับจน ทะลุขนาดนี้นะครับ เราก็ถอดออกมาดูนะครับนี่ ก็ ตอนนี้หาวิธีจะแก้ไขตรงนี้อย่างเดียวนะครับว่าเราจะแก้ไขทำยังไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่รูปยางอยู่นะครับของ มาสด้า2 นะครับ นี่ครับ เป็นที่รูปยางอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ดันเข้ามานะครับ เราก็จะใส่ หมุดนะครับ ประมาณกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้ไขกันใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลายคนถ้าเจอปัญหาแบบนี้ มาสด้า2 ก็ไปแกะดูนะครับตรงที่ ยางสำรองนะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้ เป็นเหมือนของผมลองไปดูตรงที่สายไฟตามที่ผม ถ่ายไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ผมก็ซ่อมแบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมจะใช้สีกันสนิมหรือสีรองพื้นนี่นะครับพ่นไปก่อนนะ พอพ่นไปแล้วนะผมก็จะใช้แผ่นนี้นะครับแผ่นสังกะสีนี่ครับ เอามา แล้วก็จะใช้กาว2 ตันนะครับ เพื่อที่จะเซฟ พวกอากาศข้างนอกนะครับไม่ให้ เข้ามานะครับ แบบว่า พวกอากาศพวกอะไรนะครับกลิ่นอะไรไม่ให้เข้ามาในรถนะครับผมก็ จะพ่นสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือตอนนี้ เราก็จะพ่นช่วงที่มันสนิมกินเฉยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาแลกเกอร์เงา ทับนะครับแลกเกอร์ด้านทับอีกสักหน่อยนะครับเพราะว่า ต้องพ่นมันไว้สักหน่อยนะครับเผื่อเซฟมันได้อีกหลายปีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับมัน ไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะเพราะว่ามันมาถึงขนาดนี้แล้ว เราก็ทำได้ประมาณนี้นะครับก็ เหนื่อยใจจังเลย ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง เราก็นะครับก็ เอาสังกะสีนะครับอลูมิเนียมแข็งนั่นแหละนะครับ ก็ใส่กาว2 ตันรอบๆนะครับนี่ ใส่กาว2 ตันรอบๆแล้วก็เอาเหล็กทับไว้นะครับ พอเหล็กทับไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพ่นสีอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสีกันสนิมเราพ่นกันสนิมไปครั้งหนึ่ง แล้วเราจะมาเคลือบด้วยแลกเกอร์นะครับ เราก็จะเอายางลงไปวางนะครับ รอให้เขาแห้งดีนะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับเพราะว่า แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับถ้าไปเชื่อมไปอะไรมันจะเป็นงานยากนะครับนี่ไปเชื่อมยังไม่ได้นะครับ ทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเอา สี กันสนิมพ่น พ่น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 แล้วก็ เราค่อยมา ติด กาว2 ตันเข้าไปนะครับ รอดูสักหน่อยว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวค่อยดูอีกพรุ่งนี้นะครับ นี่ครับก็ ทำเสร็จประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันก็ได้แค่นี้นะครับ ตรงนี้ก็ให้เหลือรูระบายน้ำหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เดี๋ยวอากาศมันจะเข้ามาในรถนะอากาศข้างนอกนะครับถ้าเราทำแบบนี้ก็ พอช่วยนะครับเซฟไม่ให้อากาศเข้ามาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวต้องมียางวางลงไปอีกนะครับนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับหลังจากที่น้ำเข้ามากินนะครับ กัด โครงรถนะครับจนทะลุนะครับ ก็เลยเอาออกมาทำประมาณนี้ก่อนนะครับ รถนะครับประมาณ10 ปีนะครับ10 ปีนะครับไม่ได้ดูสักทีนะครับเพราะว่า นี่จนขึ้นสนิมนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะนี่นะครับ สายไฟเขาใส่กันมานะครับคือสายตรงนี้ตอนที่ผมทดลองดูนะครับผมมาเทน้ำจากตรงขอบกระจกนะครับเทน้ำลงมามันก็จะไหลลงไปไฟท้าย พอน้ำลงมาตรงไฟท้ายมันไม่รู้มันยังไงนะครับมันก็จะมาออกตรงนี้นะครับ ตรงสายไฟแล้วมันก็จะมาตรงนี้ มันทำให้ตรงนี้ขึ้นสนิมนะครับ มันน่าเสียดายนะครับเพราะว่าเราก็10 ปีไม่เคยได้เปลี่ยนยางรถสักที นะครับบางทีฝนตกเราฉี่ไปจอดไว้นะครับ น้ำมันก็ขังอยู่ข้างในนี้ ขังจนมันกินสนิมมันกินนะครับ สนิมกิน ทะลุนะครับอันนี้เป็นรูนะครับอันนี้เป็นรูของ ยางนะครับยางตัวนี้นะครับเป็นยางแบบยางดำๆนะครับ กินจนเหล็กทะลุนะครับตรงที่วางยาง ตอนแรกก็คิดว่า ตรงที่ ก็ ตอนนี้หาวิธีจะแก้ไขตรงนี้อย่างเดียวนะครับว่าเราจะแก้ไขทำยังไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่รูปยางอยู่นะครับของ มาสด้า2 นะครับ นี่ครับ เป็นที่รูปยางอยู่นะครับเดี๋ยวก็จะดันตัวนี้เข้าไปนะครับ ดันเข้ามานะครับ เราก็จะใส่ หมุดนะครับ ประมาณกี่ตัว